สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำข้าวหลามป๊อกป๊อกกันนะคะ ส่วนผสมก็จะมีน้ำกะทิเคี่ยวน้ำตาลและเกลือ ข้าวเหนียวแช่ ถั่วดำต้ม เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ใส่ถั่วดำลงไป ถั่วดำเราจะนำไปต้มเป็นเวลา สี่สิบ นาที หรือจนกว่าถั่วจะนิ่ม ใส่ถั่วดำได้ตามความชอบได้เลยนะคะ ผสมให้เข้ากัน ในส่วนของข้าวเหนียวนั้นเรานำไปแช่น้ำเป็นเวลา หนึ่ง คืนหรือ แปด ชั่วโมง ใส่น้ำกะทิลงไปให้พอดีกับส่วนผสม ปริมาณส่วนผสมน้ำกะทิ น้ำกะทิ ห้าร้อย มิลลิลิตร ต่อน้ำตาลทรายขาว สี่ร้อย กรัม และเกลือ ยี่สิบห้า กรัม น้ำกะทิเรานำไปเคี่ยวจนน้ำตาลและเกลือละลาย โดยใช้ไฟอ่อนเพื่อไม่ให้กะทิแตกมันเร็วเกินไป ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาที นำส่วนผสมที่ได้ผสมไว้ ใส่ลงไปในกระบอกไม้ไผ่ค่ะ การใส่ข้าวหลามดิบนั้น เราจะไม่ใส่จนเต็มกระบอกไม้ไผ่ โดยจะเหลือพื้นที่ไว้สำหรับใส่ใบตอง เพื่อปิดปากกระบอกด้วยค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมใส่น้ำกะทิตามไปด้วยนะคะใส่ใบเตยลงไปเพื่อความหอม และพับใบตองใส่ลงไปเพื่อปิดปากกระบอกค่ะ ในส่วนของใบเตยที่ช่วยให้อาหารมีกลิ่นหอมแล้ว และยังช่วยคงความชุ่มของข้าวหลามไว้ได้เป็นอย่างดีหน้าตาของข้าวหลามก่อนจะนำไปย่างก็จะประมาณนี้ค่ะ เราจะนำข้าวหลามไปย่างไฟอ่อน โดยใช้เวลา สามสิบ นาทีในระหว่างที่ย่างนั้นเราจะหมุนกระบอกข้าวหลามเป็นระยะระยะ เพื่อให้ทุกๆด้านของข้าวหลามสุกทั่วกันทั้งหมด ข้าวหลามของเราก็สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูหน้าตาของข้าวหลามว่าจะน่ากินกันขนาดไหน เรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นไงบ้างคะ หน้าตาน่ากินและทำไม่ยากเลย เพื่อนๆที่รับชมสามารถลองทำตามกันได้เลยนะคะ หากสนใจติดต่อสั่งซื้อ รายละเอียดตามภาพได้เลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ช่องมาดามมาชิมซิด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ